สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
เป็น
วันนี้วันจะพาท่านนะคะ มาชมสวนของญาตินะคะ ที่เขต ตำบลพลานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเป็นเกษตรผสมผสานนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟต้นเล็กและมี ผลไม้นะคะ ดอกไม้หอมกระเทียมที่ปลูกไว้ที่ไร่ดินแดง นี่ก็จะเป็นฟักทองนะคะ ให้ผลผลิตแล้วนะคะ มาพบกับเจ้าของสวนนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สุรารัตน์นะคะ
ค่ะจะพาชมสวนทุเรียนเนาะ
เป็น จะพาชมสวนทุเรียนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พืชผักผลไม้นะคะ
ไปชมกัน ค่ะ นี่น้องจูปลูกอะไรไว้บ้างคะตรงเนี้ย
นี่ปลูกแตงแตงไทยค่ะ
แตงไทยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รดน้ำเหรอคะ
ตอนนี้กำลังออกลูกอยู่ค่ะ
แบบไหนคะ แตงไทยตรงนี้
ค่ะ
อ๋อ เป็นแตงไทย
กำลังออกลูกค่ะ
เป็นแตงสมัยก่อนไหม แตงโบราณเนาะ
ค่ะ ค่ะแตงโบราณค่ะ
แต่ก็ไม่ค่อยสวย มีฉีดยาอะไรไหม
ไม่ได้ฉีดยาค่ะ
แล้วมีต้นอะไรด้วยคะ ตอนนี้ที่ลงไว้
ตอนนี้คือกล้วย
กล้วย เป็นกล้วยอะไรนะคะ
และ กล้วยไข่ค่ะ
กล้วยไข่ ลงกล้วยหอมอะไรไหม
ค่ะ ไม่ค่ะ ตอนนี้ปลูกแต่กล้วยไข่ค่ะนะคะ
อ๋อปลูกกล้วยไข่อย่างเดียวแล้วมี
แล้วก็แตงโมด้วยนะคะ
ไหนแตงโมตรงไหนคะ
แตงโมอยู่ในทางโน้นค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววันจะพาท่านนะคะ ไปชมแตงโมของ สวนน้องจุนะคะ ที่เขตตำบลพลานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ เป็นเกษตรผสมผสานทุเรียนภูเขาไฟต้นเล็ก จะถามจุว่าทุเรียนนี้ปลูกได้กี่เดือนนะคะ
ทุเรียนปลูกสองเดือนครึ่งแล้วค่ะ
ตรงนี้เป็นที่เปิดปิดน้ำใช่ไหม
ค่ะ
สวนของจุได้ขุดสระอะไรไหม มีไหม
ไม่ค่ะ ตอนนี้ใช้บ่อสมืดค่ะ
อ๋อ บ่อซัมเมอร์เนาะ
ค่ะ
ปลูกทุเรียนภูเขาไฟตรงนี้ได้กี่ต้นคะ เนื้อที่กี่ไร่เนี่ย
เนื้อที่ ประมาณสองไร่นะคะ
ประมาณสองไร่
แล้วก็ประมาณห้าสิบกว่าต้นค่ะ
ค่ะแล้วร่องตรงกลางที่เห็นอยู่เนี่ยจะลงอะไรคะ
ตรงนี้แหละคะ
ค่ะ ที่กำลังไถอยู่
คิดว่าจะปลูกข้าวโพดนะคะ
ปลูกข้าวโพดอะไร ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวค่ะ
อ๋อ ข้าวโพดข้าวเหนียว
นี่ก็เป็นแตงโมนะคะ
ไหนคะแตงโม ทำขายหรือว่าไว้ทานเองอะ
และทานเองค่ะ ปลอดสารพิษ
แตงโมพันธุ์อะไรแค่อย่างเงี้ย
กินรีนะคะ
อ๋อค่ะ ก็คือปลูกเป็นเกษตรผสมผสาน ส่วนมากก็ จะไว้รับประทานเองเนาะ อันนี้อะไรคะนะ
นี่ก็แตงโมค่ะ
เอาทำไมต้องซ่อนไว้อย่างนั้นคะ
มันร้อนค่ะ
อ๋อ ก็คือใช้ฟางนะคะ คลุมแตงโมไว้เพราะว่าร้อนเนาะ อาจจะทำให้แตงโม เน่าไหมเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วจะถามจูนิดนึงว่าทุเรียนที่ลองปลูกเนี่ยปลูกไว้กี่ต้นคะ
ต้นต้นเดชค่ะ
พาไปชมนิดนึงค่ะ
ทุเรียนประมาณ ห้าสิบห้าสิบห้าต้นนะคะ
มีที่ว่าต้นที่ตายอะไรไหมเอามาซ่อมไหม
ไม่มีค่ะ
นี่ปลูกได้กี่เดือนแบบนี้
สองเดือนครึ่งค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
มันจะฉายท่านเห็นนะคะว่าทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟปลูกที่ ดินแดงอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษสองเดือนกว่าต้นก็โตประมาณ ครึ่งเม็ดเนาะ
ค่ะ
ได้อยู่ต้นโตนะ แล้วกล้วยนี้ลงไว้กี่เดือนแล้วคะเนี่ย
ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
เห็นไหมเป็นกล้วยไข่นะคะหนึ่งเดือน แล้วน้ำที่ให้ทุเรียนเนี่ยจะเปิดช่วงไหนคะ
ช่วงช่วงเช้าค่ะ
เช้าประมาณกี่โมงคะที่เปิดน้ำ
ประมาณหกโมงเช้าค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพาไปชม
มะเขือเทศนะคะ
มะเขือเทศกับอะไรด้วยนะมีพวกต้นหอมผักชีอะไรไหม
ค่ะต้นหอมผักชีค่ะ
อ๋อปลูกไว้ทุกอย่างนะคะ มีมะเขือเทศต้นหอมผักชีแล้วมีมันแก้วด้วยเนาะ
ค่ะ
ปลูกมันค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเกษตร พอเพียงนะคะ
ทีนี้เป็นมะเขือเทศนะคะกำลังออกดอกออกลูกอยู่ค่ะ
มะเขือเทศนี้เป็นพันธุ์ที่ว่า ต่อพันธุ์ได้ไหม
ต่อพันธุ์ได้ค่ะ
ซื้อพันธุ์มาจากไหนอโศกไหมคะ
ค่ะ
ปลูกไว้เยอะไหมคะ ประมาณสัก ถึงร้อยต้นไหมมะเขือเทศอะ
ก็ประมาณยี่สิบต้นนะคะ
เอาไว้ทานเองเนาะ
ค่ะ ไว้ทานเองค่ะ
ค่ะแล้วก็มีอะไรคะ
ต้นหอมนะคะ
หอมศรีสะเกษเนาะ
ค่ะ
ปลูกที่ไร่ดินแดงนะคะ
ค่ะ
เขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
นี่คือปลูกรับประทานขายไหมอ่ะมีไปส่งตลาดอะไรไหม
ยังค่ะ ยังเพิ่งเริ่มปลูกใหม่นะคะ
อ๋อเพิ่งเริ่มปลูกใหม่ได้กี่เดือนคะต้นหอมตรงนี้
ค่ะ สองเดือนค่ะ
สองเดือน
แล้วก็มี
ก็คือกำลังขยายเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นมันฝรั่งก็มีนะคะ
แบบไหนคะมันฝรั่ง
ปลูกมันฝรั่ง
ค่ะไปชมกันนะคะว่า เกษตรผสมผสานนะคะวิถีพอเพียง
เนี่ยค่ะ